มึงอยากวะ กูให้ปูกัน อืมนับถือปู ปูเอ้ยเหล่าเด้อ คันปูกินแล้วลูกกินเด้อ ปูสัง ศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยอย่าเฝ้าตัวละ ปูกะ ปูสี โอ้สุดยอด
แม่งเบิดเลยวะ
มีเงินบ่
แป๊บนึงไง
เอ้ยจัดมา
โอเคโอเคเดี๋ยวกลับตอนนี้ละ อืมกลับแล้วกลับแล้ว กลับก็ได้
ครับครับ
เมียโทรนำกลับ นับถือหลังคาว่าบักฮา
มึงไงมันใจบ่ถึง โทรหาลูกพี่กูได้หรอก
โอ้ย แม่นไผล่ะโทรมายามนี้ เมียกูแฮ่งฟ้าวให้กูซักผ้าอยู่ บักสอน
ลูกพี่
ว่างไหน
มากินเหล้าเมีย
ห่วย กินหยังยามนี้
บ่กล้ามาบ่ย่านเมียหมดเลยเนี่ย
กูนี่บ่สิย้านเมีย
มึงดู
เออว่าไดน้อง ฟิตเนสอยู่ฟิตเนสอยู่ออกกำลังกาย
โอ้โห ก็ได้ฟิตเนสเถอะวะ มาแม่นี่ลูกพี่
โอเคโอเคน้องเจอกันเจอกัน
นี่ บ่มีไฟใจเราลูกพี่กูหรอกโว้ย
บักต้อง จะไปไหน
ว่าสิไปซื้อแฟบแฟบมันหมดลิสต์ซักผ้าบ่แล้ว
แน่ใจนะ
จ้ะ
รีบไปรีบกลับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญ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 
นี่
มาได้เสยนะ
<laughs> เว้าเรื่องเมียนั่นติ มันเถียงปั๊บกูซับซอกมันเถียงปั๊บกูซับซอก จนมันต้องร้องขอไว้ชีวิตมึงคิดมึง สิมดด่านี่กูเตะปากปากปากฮอดบ่ตาบ่กล้าหง จนไทบ้านเขาลือ ว่าโหดจัดไอ้สัตว์ <laughs>
สุดยอด
เอาเป็นว่านะสอน ใหญ่ที่สุดในบ้าน คือกูคนนี้คนเดียวเท่านั้นเหรอวะ <laughs>
สุดจัดเลยอ่ะเกี่ยวลูกพี่ เบิดล่ะ ผมก็เห็นแต่คนประหยัดเมียแล้วมักซี่เราอ่ะ
จัดมาน้อง
ปะโธ่ จัดไป
ของกู นั่นแหละน้อง ที่ไอ้บอกไอ้สอนอย่าไปย่านมันเมียซื่อๆน่ะ
ใจไอ้สุดยอดเลยลูกพี่ บอกเลยนับถือคนบ่ผิด ง่ายโทรมา
กูบ่กลับ
สุดยอด
มื้อนี้แหละกูสิมาลำมาลอยอ่ะ
อย่าไปยอมมัน
กูคบหมู่ก่อนเมียเด้อเว้ย
เมียกี่เดือนเพื่อนกี่ปี
ใหญ่มานี่ตัวกูจังพ้อมึง
จัด จัดให้มันหูจัดให้มัน
มึงสิเอาจั่งใดน่ะ
เมียนี่แค่นี้แค่นี้
กูขังมึงไว้ใน มึงเอาไปคุยเอง
ลูกพี่ แบดเบิร์ด
ตามนั้นละน้องอย่าไปย่านมันเมียซื่อๆ ผู้สาวมันไหนวะ น่าคือเมียกูแท้ มึงสั่งเด็กเอ็นมาติสอน
บักตั้ม ทำไมไม่รับโทรศัพท์กูฮะ ไหนบอกไปซื้อแฟบ แฟบพ่อแฟบแม่มึงดิ
ขึ้นได้ มันกล้าด่ากูพ่อคำบ่เหรอ
มันบ่ได้ด่าเจ้าแล้วลูกพี่ มันด่าโคตรพ่อโคตรแม่เจ้า
พี่สอนคะ ขออนุญาตด่าผัวแป๊บนึงนะคะ
ตามสบายเลยจ้ะ
คบเพื่อน มึงก็คบแต่เพื่อนชั่วๆมึงดูสารรูปดิ ดูได้ที่ไหนอะ ไอ้กะเลวราช สักลาย ลายคิตตี้ มึงน่ารักมากเหรอฮะ หนูไม่ได้ด่าพี่นะคะหนูด่าผัวหนูอะค่ะ แดกเข้าไป เนื้อดิบอะ แล้วก็เป็นพยาธิตายห่ากันหมดนี่แหละ มึงกลับเดี๋ยวนี้เลย
ตามนั้นเนาะคือก็
เร็วๆดิ ลีลาเร็วๆ
เดือดร้อนฮอดคิตตี้กู คำสอนแม่กูเด้นี่มึงบ่ฮู้ดอก คิตตี้คิตตี้ โย่
ไอ้ฟิตเนสอยู่เว้ยเนาะ เจอกันเว้ยเจอกัน <laughs> กูสิตัวเมียบ้างไหนเนาะประเทศนี้